ซั่วหมากข้อฝรั่งหรือว่าหมากยมฝรั่งนั่นเองนะคะทุกคนล้างน้ำแล้วก็ลวก ตามด้วยบักพริกป่นค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ปลาร้าไอ้ใหม่เบิดได้ต้องกินน้ำปลาร้าตานี่แทนนะคะ อืม หมากอิหยังบ่รู้ ส้มแขว ใส่ไปเลย ฮวด ยำเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ บ่ไหวแล้ว นัวค่ะ บ่รู้ว่าฝรั่งเขาเอามาเฮ็ดอิหยังนะจ๊ะ มาเฮ็ดแยมมาเฮ็ดอิหยัง แต่ว่าเราคนไทยนะจ๊ะ เอามาซั่วน้ำปลาแดกกินเลยนะคะ บักข้อฝรั่งค่ะ แดงจึงคือน้ำลายไหลไปกินกันเลยค่ะทุกคน หอมน้ำปลาแดก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน Hello everyone today I eating this หมากยมฝรั่งนะคะ แม่นบอกหมากยมฝรั่งหรือว่าหมากข้อฝรั่ง แต่แต่ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ภาษาอังฝรั่งเศสเรียกว่าอะไร I don't know call what in English a in français just j'ai oublié le nom but it เทเทดีดิเชนไปกินกันเลยค่ะ หมากยมฝรั่งใส่น้ำปลาร้ากับพริกป่นนะคะ แซ่บ อืม อืม สุดยอด อืม กระดาษทิชชู่อยู่ไส บ่มี แซ่บ รสชาติคือ ถ้าใครนึกบ่ออกมันคือหยัง คือหมากข้อค่ะ คนไทยอาจจะไม่รู้จักว่าคือหมากอะไรนะคะ มะค้อนะคะ อืม สุดยอด อื่นดุดอื่นดุดเลยพี่น้องค่ะ อืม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  หน่วยใหญ่มาก อืม มันจะมีสีชมพู สีชมพูสีหวาน สีนี้สีส้มนะคะ อืม อร่อย ปกติเป็นผลไม้ป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ บางประเทศปองก็เห็นอยู่นำป่า แต่ว่าปองว่าไม่ป่าให้เก็บปองเก็บมาจากป่าตลาดนะคะ ป่าซูเปอร์มาร์เก็ต อืม ซื่นกับหม่อง ซื่นมากกอก อืม ไม่รู้ว่า ฝรั่งเขาเก็บมาเฮ็ดอิหยังกินได้กับ อาจจะเฮ็ดแยมมั้ง แต่เราคนไทยเก็บมาใส่น้ำปลาร้ากินนัวคัก อืม อืม โอ้ย สม สมแต่แซ่บ อืม หมากข้อฝรั่ง คือหมากข้อเลยค่ะ อีสา อืม เปรี้ยวภาษาฝรั่งเศสว่าอะไร เออไม่ ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรคะ รสชาติเปรี้ยว หืม หืม It's not sweet <laughs> It's ส้ม
Sour taste.
มันส้ม <laughs> ไปบ่ฮู้ภาษา ภาษาอังกฤษว่าอิหยัง แต่ว่าภาษาฝรั่งเศสส้มก็คืออาซีเซอาซีด บุกอืม อืม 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 เผ็ดแขวจะนายไปนะ เอ้า สามนาทีแล้วบอก คือเร็วแหบ อืม ไม่ได้เติมผงชูรสพร้อมเนาะ แต่ก็น้อยดอกว่าบางพวง เหมือนต่างหูเลยนะคะทุกคน ตึ้งตึ้ง เฮ็ดไปทั่ว อืมอืม ส้ม <laughs> นึกว่าสิว่าอีหยัง ส้ม มะข้อค่ะ รสชาติคือมะข้อเลยนะ มะข้อนะคะ ทุกคนรู้จักไหมคะ มะข้อเป็นหน้าตายังไง อืม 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 ส้ม ตื่นบ่ หูดแห้งบ่ได้ มัน มันซนเพดาน อืม แตกเปาะ แตกเปาะในปาก อืม รุดปื๊ดรุดปื๊ดรุดปื๊ดคนเดียว อืม อืม บ่พอ อันนั้นซื้อมาจากเยอรมัน กระป๋องน้อยแค่เนี่ย สองยูโรห้าสิบกว่า แต่หันฟังฝั่งฝรั่งกระป๋องแค่นี้ประมาณเจ็ดยูโร หน้านี้ พวกนี้พวกบักยอง ดกๆนะคะทุกคน เอามาไกลๆก่อน เดี๋ยวน้ำปลาแดกสีหอด <laughs> สีหวดนั่นดอก ปลาแดกยี่ห้อนี้ก็อร่อยนะคะ ชื่อว่าน้ำปลาร้าน้องพร แซ่บเพื่อกันจ้ะ สดน้ำปลาแดกไว้แล้วก่อน อืม อืม นัว นัวบ่มันยะมันย่าง อืม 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 ปาทิโท เผ็ดอะเด้อเริ่มเผ็ด เอ้าแป๊บเดียว อืม อีกสองพวง อืม อืมอืม ตื่นบ่ปะเนี่ย ตื่นแล้ว ว่าจะตื่น เตรียมตัวเข้าห้องน้ำดีท็อก อืม มาในเบิร์ดเดี๋ยวอีกหน่อยนึงเนี่ย อืม บ่อิ่ม อืมเบิดแล้วเหลือแต่หมากเน่า ไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าไม่ชอบก็ไม่กดก็แค่นั้นนะคะ Thank you everyone for watching. Bye bye. สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ
Thanks you for watching.